Lucky Block หรือว่ากล่องสุ่มปริศนาที่ดวงดีได้ดวงร้ายเสีย ถ้าหากเราต้องใช้ Lucky Block เนี่ยในการจบเกมนี้ล่ะจะเป็นยังไง แต่ถ้าเล่นธรรมดามันคงจะง่ายเกินไป จึงทำให้ในโลกนี้เนี่ยมันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่เราเล่น มีหนำซ้ำยังมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ นี่ยังไม่นับอีกนะว่ามีโอกาสเพียงแค่ห้าครั้งเท่านั้นในการเล่น <laughs> สงสัยคนที่รู้ใจเนี่ยคงจะเป็น Desert Eagle กับลูกกระสุนเก้ามมที่อยู่ในมือผมแล้วล่ะ เอาล่ะรอบนี้เป็นคลิปสั้นๆ หากพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย เอาล่ะเรากลับมาอยู่กันใน mod นะผม แต่ว่า mod นี้คือ mod Lucky Block Invasion นะฮะ ซึ่ง Lucky Block Invasion เนี่ย ก็คือเราจะต้องมีเป้าหมายก็คือการเคลียร์ด้วย dragon นั่นเอง ซึ่งความจริงก็เนี่ยผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไฟบ้านผมดับฟุตหายครับผมเย็ดเท่โอเคไปะเรามา test กันใหม่ดีกว่า โอเค นั่นก็คือเราต้องเก็บ Lucky Block นะผม ซึ่ง Lucky Block นี้นะเป็น Lucky Block นี้ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสออกเป็นแบบนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคไปะอ่า
えええ。
คือเปิดมากล่องแรกก็เอาเลยเหรอ เอาละเอาไปก่อนหนึ่งเดทเขายังเหลืออีกสี่ชีวิตจะไหวไหมเนี่ย
มึงชุดเกราะเพชรกูจะสู้ยังไง มีของไหมเอามาทำไม โอ้ย ห่วย
บอกเลยว่าบอทนี้ในตอนแรกนึกว่าจะหมูหมู ไงได้แล้วแม่
อุ้ยอัก
Yeah, boy.
โอเค โอเค อย่างน้อยมันน่าจะให้เรา อยู่ได้สักพัก Golden Deagle โอเค โอเค โอ้โห
ต้องบอกแล้วใน mod นี้เนี่ยปืนสำคัญมากๆเพราะว่า difficulty หรือว่าความยากของ world เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม ซึ่งบอกเลยว่า ห้า ชีวิตของผมเนี่ยไม่พอจริงๆ
เฮ้ย เอ้า วาร์ปกูเนี่ยโอเค บ้าน เฮ้ยโอเคได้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 ของดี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  เฮ้ย อืม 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 อ่ะ ไม่ได้ reload reload ก่อน อะไร อ๋อ
กูต้องรู้สึกยังไง ใช่ครับผมต้องรู้สึกยังไง คือมันทำอะไรก็ไม่ได้อะแล้วตอนนี้คือเหลือสองหัวใจอะ เออเออ
อีสัตว์เอ้ยให้กู โอ้ ยังดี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 อ้าวมองอาร์ซิกแล้วอะ ฮะ
คืออย่างที่เห็นแล้วผมว่า Lucky Block เนี่ยบางอันก็ดีบางอันก็แย่
เฮ้ย
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอันแย่ๆเนี่ยก็ฆ่าผมตายไปในทันที ห้าหัวใจมันไม่พอจริงๆนะเนี่ย
อยากได้เตียง เลดบู โอ้โห มึง Sandstorm Blade Desert Eagle โอ้โห เสียงอะไร เมื่อกี้กูยิงเพราะ
เอาเป็นว่าเรื่องเมื่อกี้ทั้งสองคนนั้นไม่มีใครเห็นอะไรนะฮะคิดซะว่ามันคนเขาเดินผ่านมาสะดุดล้มนะฮะวันต่อมาเนี่ยผมก็เจอกับ structure แปลกประหลาดก็เลยเข้าไปดูแล้วก็พบกับว่า ไอ้นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไร ตัวเหี้ยอะไร ปีรัญญา
บอกเลยว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพอฆ่ามันได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ก็ตามเข้ามาแต่ว่าไอ้เจ้าตัวแรกที่มันเป็นเต่าเนี่ยผมก็คิดอยู่ว่ามาจากมาริโอเปล่าวะ อืมช่างมันแล้วกัน
โอ้ยอะไรอีกโอ้โห วันแชน ก็คือใช้ได้ทีเดียว Infinite Bow อะไรเฮ้ย What the fuck
คือไม่รู้เหมือนกันนะพอผมเห็นแล้วผมก็ยิงไปแล้วอะ <laughs> ขอโทษด้วยจริงนะฮะแต่มันอดใจไม่ได้จริง
อะไรอะ Desert อีกกระบอกเหรอ เอ เค เหรอ เฮ้ย เช็ดเค Grappling hook เว้ย น่าสนใจละ เดี๋ยว
คือความจริงในมอนเนี่ยมันคุยกับ mage ได้ซึ่งไอ้นี่ก็ mage ไม่ใช่เหรอ เอ่อไม่เป็นไร
ตัวเหี้ยเนี่ย What the fuck อย่ามายุ่งกับกู อะไรครับเนี่ยตัวเหี้ยเต็มหมดเลยเนี่ย อะไร แม่งเยอะมากไอ้สัส อืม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  เชี่ย คาวบอย ไปเลยแล้วกันนะ ฮะ เป็น Demoman นะ
เอาละได้เวลาไปหา blaze rod แล้วก็รีบไปเคลียร์ Ender Dragon กันดีกว่า
สาม
เฮ้ยก่อนที่จะมี death เขาเกินห้าปะ
อ่ะโอเค เอาละ อืม
เอออืมช่างมาแล้วกัน อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีให้เขาเต้นกันหน่อยเต้นแบบร้อนๆหน่อย โอเคจัดปาร์ตี้เสร็จแล้วลง Nether กันดีกว่า ซึ่งระหว่างทางที่ผมเดินทางเนี่ยผมก็เจอกับ lucky block แปลกๆนะผมก็เลยจะเข้าไปดูเดี๋ยวว่ามันมีอะไรบ้าง
อะไร ไม่มีอะไรโอ้
ซึ่งในการลง Nether เนี่ยบอกเลยว่า difficult เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ทั้งมอนหลายๆอย่างเนี่ยเลือดจะเยอะมากขึ้นผมจะทำ damage ได้น้อยลงซึ่งบอกเลยว่ายากโคตรๆเลยใน Nether
เบสแม่งยิงกูหู ได้ดิ
อย่างที่เห็นเลยผมพอ difficult เพิ่มขึ้นเห็น blaze rod ที่มันยิงใช่ไหมฮะมันยิงออกมาเป็นสิบยี่สิบลูกอะ ซึ่งบอกเลยว่ายังดีที่ผมมีชุดกันไฟนิดหน่อยนะฮะก็เลยยังรอดมาถึงตอนนี้
คุณ โอ้ ยา โอ๊ย
โอ้กว่าจะเก็บมาได้ blaze rod แต่ละอันยังดีนะผมที่ผมยังมีทองเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ตอน overworld เอาล่ะเอามา trade ของกันซะหน่อย แล้วนี่มึงโดดเชี่ยอะไรกันอะ
Reverend Herbert Funky
ซึ่งเอาจริงตอนนี้ผมหายไปสี่ชีวิตละ
ไหนอะ
และเจ้าตัวนี้ก็ดันโผล่ขึ้นมาซึ่งตอนแรกผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
เอ๊ะ นี่คืออะไร
เอาจริงนี่คือสัญญาแล้วล่ะให้ผมรีบออกไปและรีบเคลียร์เกมนี้ให้ได้ไวที่สุด เฮ้ย difficult มันยากจังวะ หลังจากปล่อย trade กันไปสักแป๊บนึงแล้วผมก็ได้ Ender Pearl มาสอง stack เลยเนี่ยโอเคได้เวลาไปหา The End กันแล้วล่ะ อ่า shit แล้วหายไปอีกอันหนึ่ง
ยังไงวะ เฮ้ย มันมันดีไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ย
คือถ้าขนาดใน Stronghold ยังมีปืนให้หยิบอ่ะ
อู้ Golden Magnum
คือโลกข้างในในเกมเนี้ยมันคงจะยากโคตรๆอ่ะ
พอปะวะเฮ้ยพอ เอาละ เฮ้ย เอาละเราไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรมันจะเป็นอะไร มันจะยังไงเราไม่รู้เลย คำถามคือ ไอตัว ข้างในมันจะเป็นมังกรยังไง ยังไงเราไม่รู้เลยโอเค กระสุน แมกนัมน่าจะไหวน่าจะพอ เอ่อ
คือ difficult ตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะยิง Silverfish นัดเดียวตายได้แล้ว แล้วเหลือหัวใจเดียวด้วย มังกรอยู่ไหนวะเฮ้ย จนกระทั่งผมเจอเจ้าตัวหนึ่ง ซึ่งผมว่าเจ้าตัวนี้แหละน่าจะเป็นบอสของ biome นี้ แต่ปัญหาคือ จำได้ว่ามังกรมันคือบอสไม่ใช่เหรอ
โอ้ยชิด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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยยี่พาย โอ้ what the fuck เอ่อ แล้วไหนคือ Ender Dragon วะ ชิบหายแล้วเหลือหัวแล้วเหลืออันเดียวละ
เอาว่าเป็นไงเป็นกัน สู้แม่งนี่แหละไอตัวนี้แหละ
ฮะ ยิงไม่เข้า อือหือ
เอื้อ
เอาล่ะผมเห็นหลายคนชอบถามผมนะครับว่าอ่าต้องโหลดยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในใต้คลิปของทุกๆคลิปนะผมโอเคถ้าอย่างของผมเนี่ยจะเป็นตัวของ Media File ที่ผมจะแปะไว้ให้แต่บางอันเนี่ยถ้าสมมติถ้าเป็น CurseForge เนี่ยก็สามารถโหลดได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูเหมือนกันไอ้ผมถ้าอย่างนี้ผมจะเป็นตัวของที่ผมเล่นไว้นะผมเป็นโซโล่ซึ่งก็สามารถกดมาโหลดได้เลย หลังจากโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นไฟล์ zip ตัวนี้มานะผม นี่ผมเรามาที่ CurseForge ตัวเองนะผมแล้วเราก็กดที่ Import นะผมกด Choose File หลังจากนั้นเนี่ยนี่จะจะเห็นนะผมว่ามันคืออะไรนี่นี่ผมเรากดเข้าไปเลยปุ๊บนี่ผมตัวก็จะเข้ามาทันทีซึ่งก็สามารถกดเล่นได้เลยนะผม
เออแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าอาทิตย์หน้าผมน่าจะงดนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่เดี๋ยวจะมีคลิปมาลงให้ต่อเรื่อยๆเลย เอาล่ะ ไว้เจอกัน